ขอบคุณไทยพาณิชย์นิวยอร์กไลท์นะฮะ ขอบคุณครับ
ครับครับ ครับผม
พี่อีทฮะมาที่นี่แล้วอยากจะให้ร้องเพลงสักเพลงเดี๋ยว
ได้ครับ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ ข้างหน้านี้เขามีลินเบียร์ให้ด้วยเหรอฮะ ข้างหลังกูยังกินน้ำเปล่าอยู่เลยนะเนี่ย ข้าวปลากูยังไม่ได้กินเลยนะเนี่ย
มึงเอาเรื่องจริงมาพูด
อ้าวพี่อีทฮะมาแล้ว
ครับ ครับ
มอบเพลงให้น้องชุดแดงๆนี้
ได้เลยครับ
ที่แต่งตัวเข้ากับเสื้อนะ
ครับ
ของน้องครึ่งล่างของพี่ครึ่งบน
ได้ ครับผม
เราเข้ากันได้
โอ้โห
โอเค
ครับ
อ่ะชาวนาเดี๋ยว มาแล้ว คนไหนให้นะ
โอ้ โอ้โห
คุณพี่ให้ใช่ไหมพี่ ให้พี่อีทใช่ไหม
ให้มึงนั่นแหละ
ให้ชาวคณะเรากิน ขันจะกินทุกคนอาจจะมียาพิษอยู่นะฮะ
โอ้โห
กินไปเอ๊ะเราทำประกันไว้เราจะได้ประกันหรือเปล่า
อ๋อครับ
เราต้องพิสูจน์ว่ามียาพิษหรือเปล่า
ครับอ่ะลอง มีไหมครับ
สงสัยจะอยู่กลางแก้วครับท่าน
มีไหมครับ
สงสัยจะอยู่ก้นแก้ว
มีไหมครับ
สงสัยจะอยู่ที่ห้องน้องเขานะ
โอ้โห มึง มีแผน
แล้วห้องน้องเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ขอบคุณคุณพี่มากเลยเป็นเบียร์ที่ดีมากๆเลยนะแม่ไม่กินแล้วเปรี้ยวปาก
ครับผม คุณรู้ได้ไงเป็นเบียร์ที่ดี
เบียร์ดีต้องเบียร์ไทยพาณิชย์ครับท่าน
โอ้โหผม
มันมีเหรอ รู้สึกกูจะเชียร์ออกหน้าออกตาหรือเปล่าวะเนี่ย ครับก็พวกเราก็ไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกคนจริงๆฮะเราชอบ
ครับ ใช่ครับ
เป็นสีม่วงๆเราชอบมากเลยนะ
ใช่สีม่วงครับ
ชาวสีม่วงนี่เราชอบมากเลยนะ
ใช่ครับ
จริงๆจริงๆแต่ก่อนผมก็จีบสาวกับแบบสาวสวยๆอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ผมเลิกแล้วฮะ
ครับ ทำไมถึงเลิกล่ะครับ
ผมมาชอบกระเทยครับ
โอ้โหถามจริงๆคุณเท่ง
เขาบอกว่าได้กระเทยเหมือนตกถังขี้นี่แหละครับท่าน
ถังข้าวสารเหรอครับ โอ้โห
จริงๆมันดีฮะกระเทยไม่วุ่นวายเหมือนผู้หญิง
ครับดียังไงครับ ครับผม
เวลาเรากินข้าวหล่อนก็จะนั่งกินเคียงข้างเรา
โอ้โหครับ
เอาอกเอาใจ
ครับ
ขันเวลาเราอาบน้ำหล่อนก็จะอาบน้ำถูขี้ใครให้เรา
โอ้โหครับดีครับ
ยามเรานอนเธอก็นอนข้างๆเรานี่แหละ
โอ้โหครับดีครับ
แล้วที่สำคัญเวลายืนเยี่ยวหล่อนก็ยืนเยี่ยวข้างๆเรา
โอ้โห
เผลอๆใหญ่กว่าของเราอีก แขนใหญ่กว่าของเราอีก
ขอแขนนะฮะเข้าใจผิด
โซ่ ตัวเป็นๆครับ ของเราเป็นตัวเป็นๆจับดูได้ฮะ โอ้โหฮะมีจดหมายน้อยมาด้วยฮะจีเชะ โอ้โห เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวมาล็อกกัน ชอบมากเลยพี่อีทเนี่ย ชอบมาก สู้ ลักษณะจะเป็น ศิลปินยุคใหม่นะฮะ ศิลปินยุคคอมพิวเตอร์นะฮะลักษณะคอมพิวเตอร์ error ฮะไฟกระตุกไฟชักเข้าไฟชักออกนี่แหละเขาเรียกว่าศิลปินยุคคอมพิวเตอร์
ทำยังไงถึงจะหยุด
ตอนนี้ error แล้วฮะ ต้องปิดสวิตช์ก่อนฮะป่าเทพ
โอ้มีสวิตช์ด้วยเหรอ ตรงไหนสวิตช์อ่ะ
ต้องปิดสวิตช์ ศิลปินท่านอื่นไม่ว่าจะเป็นไมเคิลแจ็คสันถ้าโดนอาจจะสลบแล้วตายไปก่อนแล้วนะฮะแต่นี่เป็นคุณอีทครับท่าน
โคตรเจ็บเลยครับ
พี่เสกฮะตอนพี่เสกอายุสัก13 14 15นี่แต่งเพลงอะไรจีบสาวฮะตอนนั้นฮะ
13 14 โอ้โหตอนนั้นฮิตมากเลยทีเดียวนะฮะ
เพลงอะไรฮะ
จัดให้พี่ลองแคว้งมาสิ
เพลงอะไรนะ
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก
นี่เพลง โอ้โหสุดยอดเลยพี่เสก อยากจะทราบว่า อายุ15เนี่ยพี่เสกแต่งเพลงอะไรจีบสาวครับ
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน15ตอนที่จับขาแฟนคนแรก
โอ้โหสุดยอด ตูนคิดว่า15จับขาแล้วเนี่ย16 อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมึงโดนเข่าพี่แดกซะดอก
อยากจะทราบว่า16ปีพี่เสกแต่งเพลงอะไรจีบสาวครับ
จัดให้พี่ เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน16ตอนจับหน้าอกแฟนคนแรก
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย16นี่จับหน้าอกแล้ว แดกคิดว่า
เอาสัก
มึงแดกไหนแดกคูล่าหรือแดกบิ๊กแอฟ
17 ปีแต่งเพลงอะไรจีบสาว
ไอ้นี่ เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน17ตอนที่
เฮ้ย กูจะฟังนานแล้วเนี่ย
ดีนะที่กูทำประกันท่อนนี้ไว้ 17 นี่มันไม่เอาเป็ดก็เอาไก่นี่แหละ
นั่นน่ะสิ
17 คุณจะเอาอะไร
อยากได้ตังค์สดเงินสดเนี่ยมีไหม
อะไร
เดี๋ยวเขาจ่ายให้โธ่
เล่นมาผมได้เช็คทุกทีเลยเด้งทุกทีเลย
เขามาด้วยใจฮะมาด้วยใจ
เอาใจไปเติมน้ำมันเป็นเยี่ยงไร
โอ้โดนถีบเข้าเบ้าตาดิ
เหมือนเดิม17แล้วจริงๆ17เข็ดจากแฟนคนแรกฮะ
เรา 17 เข็ดจากแฟนคนแรก
แฟนคนแรกผมยังไม่ทำบัตรประชาชนเลย14 ปี
โอ้โหระวังโดนข้อหาพรากผู้เยาว์ฮะ
แต่จริงๆภาพผู้เยาว์ไม่ต้องกลัวนะฮะ
ทำไมฮะ
ติดคุก3 วัน
เดี๋ยวเขาก็ปล่อย
วันที่4ประหารนะ
โธ่ไอ้หน้ามืดเขาไม่ประหารหรอกครับเพราะว่าเราเป็นคนดีมีน้ำใจ
คนดีมีน้ำใจ
Okay. Yeah.